สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเครื่องวัดอุณหภูมิรุ่น เค สอง นะคะ จาก ฮิป ค่ะ เราจะมาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะคะ ว่าด้านในมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีตัวเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ หนึ่งเครื่อง แล้วก็จะเป็นสายนะคะสำหรับการใช้ต่อไฟอะแดปเตอร์นะคะ ขนาดก็จะกระทัดรัดค่ะ อยู่ที่หนึ่งฝ่ามือ ข้างหลังสามารถใส่ถ่านได้ เราจะใส่ถ่านกันให้ดูนะคะ ใช้ถ่าน สาม เอ นะคะ จำนวน สาม ก้อนค่ะ นี่ค่ะ เปิดสวิตช์โดยการดันตัวสวิตช์ขึ้นค่ะ ไปที่ on นะคะ จะ จะอยู่ด้านขวามือ เสร็จปุ๊บ ลูกค้าสามารถกดเซตได้ว่าจะเอาเป็นองศาเซลเซียสหรือว่าฟาเรนไฮต์นะคะ ตัวนี้ค่ะจะขึ้นตัว C ก็คือองศา ถ้า F ก็จะเป็นฟาเรนไฮต์ค่ะ เราจะตั้งไว้ที่ตัว C นะคะ องศา กดเซตอีกรอบค่ะ เพื่อยืนยัน ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมนะคะ Body หมายถึงการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ Suffering จะเป็นตรวจวัดอุณหภูมิสิ่งของค่ะ แล้วก็ Count นะคะ มันจะเป็นการนับจำนวนค่ะ เราจะตั้งอยู่ที่ Body นะคะ หากต้องการตั้งอุณหภูมินะคะ ก็สามารถกดทั้งหมด สาม ครั้งจะมาอยู่หน้าจอนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถกดบวกลบได้หมดเลย จะให้ตั้งอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดห้า นะคะ แล้วก็กดเซตอีกทีนึงค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดเวลานะคะ หากต้องการตั้งเวลานะคะ ลูกค้าสามารถกดทั้งหมด สี่ ครั้ง จะขึ้นเป็นตัวเลขกระพริบแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็กดเพิ่มตั้งเวลาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บทุกโหมดฟังก์ชันนะคะ มาลองวัดกันดูค่ะ นี่ค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบหกจุดสาม ถ้าตัวเนี้ยลูกค้าเซตเป็น body ใช่ไหมคะ เวลาเอาสิ่งของไปวัดอะค่ะ อุณหภูมิจะเพี้ยน เช่นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ถ้าหากลูกค้าเซตไปอยู่ที่ suffering นะคะ หรือสิ่งของตัวนี้ อุณหภูมิร่างกายคนเราไปวัดก็จะเพี้ยนค่ะ ดังนั้นแนะนำให้ใช้เป็นโหมดของ body นะคะ จะตรงที่สุดค่ะ เครื่องนี้นะคะสามารถวัดอุณหภูมิได้อย่างรวดเร็วค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะลองตั้งให้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบหก นะคะ ดูการอะลามของตัวเครื่องนะคะ นี่ค่ะ จะขึ้นเป็นไฟสีแดงสองดวง สัญญาณก็จะดังขึ้นค่ะ แล้วก็ดับลง ค่ะ วันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สนใจสามารถติดต่อได้ค่ะที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ ขอบคุณมากค่ะ